กิจกรรมละอองน้ำเสียงสะท้อนไล่เก็บเปลือกหอยเพื่อมาแลกรับชุด Barbara ฟรีๆ นอกจากนี้ในร้านค้ายังมีชุดของ Jean อยู่อีกด้วยนะ ซื้อสิ รออะไรล่ะ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงกิจกรรมละอองน้ำเสียงสะท้อนกันครับ โดยในกิจกรรมนี้เนี่ยเพื่อนๆมีความจำเป็นจะต้องไปไล่ทำเจ้ากิจกรรมซัมเมอร์หรรษากับเกาะมหัศจรรย์ก่อนนะ ใครที่ยังไม่ได้ทำนะครับ หรือว่ายังไม่ได้ปลด quest เนี่ยก็ไปไล่ทำก่อนได้เลยนะ ผมทำคลิปเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะเป็นกิจกรรมย่อยนะครับ เรามาดูกันว่าเราจะต้องทำอะไรกันบ้างครับ ในกิจกรรมนี้ โดยในกิจกรรมนี้เนี่ยเริ่มมานะครับให้เพื่อนๆเนี่ยคลิกไปที่เรื่องเล่าจากหอยสังก่อนเลย เพื่อนๆจะเห็นว่ามันก็จะมีหอยสังบทที่ 1 2 3 4 5 แบบนี้ไล่ไปเรื่อยๆครับจนถึงบทที่ 7 เนาะโดยเราจะต้องไล่เก็บหอยสังไล่เก็บไปเรื่อยๆ แล้วในแต่ละหอยสังเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคลิกเข้าไปดูเนาะมันก็จะมีเนื้อเรื่องด้วยนี่ แล้วคำถามคือเจ้าหอยสังพวกนี้เนี่ยเราเก็บไปทำไมกันนะ กิจกรรมนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยที่มันจะแจก costume ครับ โดยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมากดที่ Preview Costume ตรงนี้นะครับนี่ครับกิจกรรมนี้เพื่อนๆจะได้รับ ซัมเมอร์ท้าร้อนของ Barbara เนี่ยมาฟรีๆเลยนะ ดังนั้นนะครับกิจกรรมนี้พลาดไม่ได้จริงๆนะครับ นอกจากชุดของ Barbara แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆกดที่เช็ครางวัลเนี่ยก็ยังมีของรางวัลอื่นๆอีกมากมายเลยนะ มีเพชรเต็มไปหมดเลยครับ และตอนเพื่อนๆเนี่ยเก็บหอยสังถึง 24 หอยสังเนี่ยเพื่อนๆจะได้ skin Barbara มาครอบครองกันไปฟรีๆเลยนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มเก็บหอยสังกันเลยครับในคลิปนี้ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเพื่อนๆจะต้องปลดล็อก quest ในกิจกรรมหลักก่อนนะครับ แล้วเพื่อนๆเนี่ยจะได้มาที่หมู่เกาะ Golden Apple Archipelago ซึ่งในหมู่เกาะนี้ก็จะประกอบไปด้วยเกาะเล็กๆเล็กๆเต็มไปหมดเลยครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปไล่วิ่งเก็บเปลือกหอยกันตามเกาะเล็กๆต่างๆนะ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่เกาะแรกเลยนะครับ ก็คือเกาะที่เรา warp มาเลยเนาะโดยเจ้าเปลือกหอยเนี่ยเพื่อนๆสามารถสังเกตได้จากใน minimap นะครับ ถ้ามันมีเปลือกหอยอยู่มันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นใน minimap นะครับ ให้เราวิ่งเข้าไปเลยครับ มันจะเป็นเปลือกหอยแบบนี้ วิ่งเข้าไปปุ๊บ กดคุยกับเปลือกหอยครับ แล้วเราก็จะได้ยินเสียงจากเปลือกหอยเป็นคนคุยกันครับ เป็นเนื้อเรื่องต่างๆครับ เรียบร้อย เปลือกหอยอันที่1ครับ ในเกาะที่1นี้ก็ยังมีเปลือกหอยอยู่ อีกเกาะเล็กๆฝั่งนู้นเนาะ วิ่งไปเก็บกันครับ เปลือกหอยอยู่ไหน เปลือกหอยอยู่ไหน นี่เลย เก็บอันที่2กันครับ สองเกาะนี้ผมเก็บไปเรียบร้อยนะครับ ได้มา2เปลือกหอยแล้วนะ ขยับมาด้านบนอีกนิดนึงนะครับ มาเก็บเปลือกหอยกันต่อที่โซนด้านบนตรงนี้เลยครับ เปลือกหอยอันที่3ครับผม ลงมาเกาะด้านล่างอีกนิดนึงก็จะเจอกับเปลือกหอยอันที่ 4 ครับ
<sighs> How time flies.
เปลือกหอยอันที่ 4 ครับผม
And the
4 อันแล้วนะครับ มาต่อกันที่อันที่ 5 นะครับวาร์ปมาด้านนี้นะครับ ทางด้านซ้ายมือกันบ้าง ทางด้านซ้ายมือ จากนั้นให้เพื่อนๆไปที่เกาะเล็กๆตรงนี้นะ ไปกันครับ สัญลักษณ์หอยขึ้นมาแล้ว ไป น่าจะอยู่ข้างบนครับ กระโดดขึ้นไปกัน เจอแล้วครับ เปลือกหอยอันที่ 5 เก็บเลย
I've seen it with my own eyes.
หลังจากที่เพื่อนๆเก็บครบ 5 อันแล้วนะครับ เข้ามาดูที่เรื่องเล่าจากหอยสังกันสักหน่อย ครบ 5 อันหรือเปล่านะ 1 2 3 แล้วก็ 4 5 แบบนี้นะครับ และเพื่อนๆอาจจะสงสัยทำไมมันมีอยู่ 5 อันเอง จริงๆแล้วเนี่ยในวันแรกนะครับ เขาจะเปิดมาให้เราเก็บแค่ 5 อันเท่านั้น แล้วในวันถัดๆไปเนี่ยก็คิดว่าจะเป็นวันละ 5 อันไปเรื่อยๆจนครบนะครับ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็ค่อยๆมาเก็บในระยะเวลาของกิจกรรมกันนะครับทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับวันที่1เนาะเกาะแรกที่เราวาร์ปเข้ามานะครับจะมีอยู่ 2 ชิ้น 1 2 แบบนี้นะครับแล้วก็ขึ้นมาด้านบนมีอีก 2 ชิ้นเป็น 3 4 แบบนี้นะครับแล้วก็เกาะสุดท้ายนะครับก็คือเกาะทางซ้ายมือ 5 แบบนี้นะเป็น 5 ชิ้นนะครับสำหรับวันที่ 1 วันถัดๆไปนะเพื่อนๆก็มาสังเกตตามเกาะที่มันอยู่ใกล้ๆวาร์ปตรงนี้นะครับที่มันเขียวๆเนี่ยลองมาดูกันครับ 5 อันต่อวันอย่าลืมมารวบรวมกันนะครับหลังจากที่เราเก็บไปครบ 5 อันแล้วนะครับก็กดที่เช็ครางวัลแล้วก็แลกรับของรางวัลในวันแรกได้เลยครับ60 เพชรนะโดยเพชรทั้งหมดเนี่ยจะมี 66 ครั้งด้วยกันก็จะเป็น 66 36 360 เพชรนะครับแล้วก็ของรางวัลอื่นๆอีกเล็กน้อยครับแต่ที่สำคัญเลยอย่าลืมมาเก็บวันละ 5 อันให้ครบ 25 ให้ได้ Barbara มาครอบครองกันนะครับและนอกจากชุดซัมเมอร์ของ Barbara แล้วนะครับยังมีอีกหนึ่งชุดที่เข้ามาในกิจกรรมนี้นะให้เพื่อนๆเข้าไปเลยครับที่ร้านค้า นี่เลย skin ตัวละครใหม่อย่าง Jean ครับซึ่งเขาเอามาขายอยู่ที่ราคา 1,350 Genesis Crystal นะครับมันลดราคาจาก 1,680 นะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่ซื้อภายใน 40 วันนี้มันก็ยังอยู่ในร้านค้านะครับแต่ราคาเนี่ยจะไปอยู่ที่ 1,680 นะสายแฟชั่นอย่างผมจะพลาดได้ยังไงครับสำหรับกิจกรรมนี้กดซื้อไปเลยครับ ซื้อ ซื้อกัน ชึบ เรียบร้อยว้าว ความฝันในสายลมแห่งท้องทะเลครับคอสตูมของ Jean มาแล้ว แล้วก็ไปกดใส่กันครับ ตอนนี้ Jean ยังใส่ชุดปกติอยู่นะครับ เข้าไปที่หน้าของตัวละคร ไปที่ skin ครับ แล้วก็นี่เลย costume เปลี่ยน ครับ
With the sea's breeze.
เรียบร้อยดูดีมากๆครับ ชุดนี้จะดูแบบเป็นทางการไปหน่อยเนาะ ชุดนี้นี่โอ้โห Jean ดูน่ารักขึ้นมาแบบ 300% เลยครับ ว้าว โอเค เดี๋ยวลองออกมาดูข้างนอกสิ skill ต่างๆเหมือนเดิมไหมนะ skill ต่างๆเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็เป็นแค่ชุดเนาะ แบบนี้ครับผม นี่สวยไหม ชอบผมชอบมากเลยอ่ะ โอ้ประทับใจครับ สวยมากๆเลยครับสำหรับชุดนี้ นั่นก็เป็นทั้งหมดของกิจกรรมละอองน้ำสะท้อนเสียงครับ เพื่อนๆอย่าลืมมาทำกันนะ อันนี้ผมแบบไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดชุดเลยครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ 9,686 Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมกับหัวหน้า Jean ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ